รวยแค่ไหนยังใช้ชีวิตเหมือนเดิม บ้านสวนหลังใหม่ไมค์ ภิรมย์พร ไม่ขอสร้างหลังใหญ่โต ปฏิบัติการตีท้ายครัว ติดดิน เปิดบ้านครั้งแรกและครั้งเดียวกับซุปเปอร์สตาร์ดาราลูกทุ่งตัวจริงในตำนาน ไมค์ ภิรมย์พร กับบทบาทใหม่ นักธุรกิจบ้านนามูลค่าร้อยล้าน ที่สามารถส่งเสียลูกสาวจนจบทั้ง3สาว แต่ยังยึดคอนเซปต์อยู่ง่ายกินง่าย ติดดินพอเพียง ชนิดที่นอนโซฟารับแขกจนชินแทบทุกคืน แถมยังคอนเฟิร์มด้วยลูกสาวคนเล็ก ที่มาเมาและมาโชว์ลูกคอพร้อมพ่อไมค์ และเล่าเรื่องราวการเป็นลูกสาวของดาราลูกทุ่งขวัญใจแรงงานว่ายากขนาดไหน พ่วงด้วยสองลูกทุ่งลูกรักที่ยึดแนวทางของพี่ไมค์จนได้ขึ้นแท่นลูกทุ่งล้านวิวไปตามๆกัน กับแซคชุมแพและข้าวทิพย์ที่มาการันตีความติดดินของพี่ไมค์ตบท้ายความอร่อยกับมื้อพิเศษที่ดินติดเต็มร้อยกับส้มตำปลาร้าฝีมือพี่ไมค์ที่พิธีกรของเราปูเสือแบบไม่ยอมกลับเลยทีเดียว หลังจากให้ความสุขผ่านเสียงเพลงมาเป็นเวลานานหลายปี ในที่สุดไมค์ ภิรมย์พร นักร้องลูกทุ่งชื่อดังเจ้าของเพลงฮิต เช่น ยาใจคนจน เหนื่อยไหมคนดี แค่แขกรับเชิญ และละครชีวิต ก็ได้ทำตามความฝันของตัวเองอีกหนึ่งอย่าง คือการผันตัวมาเป็นเกษตรกร ใช้ชีวิตติดดินอย่างมีความสุขที่บ้านเกิด พร้อมทั้งคอยแชร์ภาพบรรยากาศมาให้แฟนคลับได้ชมกันเสมอ งานนี้ก็เลยทำให้เราได้เห็นไร่สวนและบ้านดาราคนนี้ไปด้วย โดยบ้านสวนไมค์ ภิรมย์พรหลังนี้ตั้งอยู่ที่จังหวัดอุดรธานี มีพื้นที่มากมายหลายสิบไร่ จึงทำให้บรรยากาศกว้างขวางสุดลูกหูลูกตา ตัวบ้านที่พักอาศัยเรียบง่ายตามประสาคนต่างจังหวัด โดดเด่นด้วยผนังปูนเปลือยสีเข้ม มีห้องครัวไทยนอกบ้าน และมีแค่ไว้ใช้สอยตามอัธยาศัย ส่วนพื้นที่รอบบ้านแบ่งสรรอย่างลงตัวเพื่อทำการเกษตรแบบผสมผสาน และเกษตรอินทรีย์ตามรอยในหลวง มีทั้งมุมศาลานั่งเล่นชิลๆ รวมถึงมุมปลูกต้นไม้ ที่ส่วนใหญ่จะเต็มไปด้วยผักสวนครัวแบบปลอดสารพิษ และผลไม้หลากหลายชนิด ไม่ใช่แค่นั้น ที่นี่ยังทำนาปลูกข้าว ขุดบ่อน้ำและเลี้ยงปลาด้วย เรียกได้ว่าครบสูตรการเป็นเกษตรกรโดยแท้ นอกเหนือจากนี้ก็ยังแอบมีฟาร์มเห็ด ฟาร์มไก่ แยกออกมาอีกต่างหาก แถมยังเลือกใช้โซลาร์เซลล์เพื่อช่วยประหยัดไฟฟ้า และประหยัดค่าใช้จ่ายส่วนรวมด้วย สุดท้ายเป็นโซนรีสอร์ท ชื่อว่าเฮือนอ้ายไมค์ ภิรมย์พร ทำเป็นบ้านพัก ร้านกาแฟ ร้านจำหน่ายพืชผักสวนครัว และน้ำปลาร้าของเขาเอง เรียกได้ว่าเป็นบ้านสวนดาราที่ครบครัน ร่มรื่น เรียบง่าย แถมน่าอยู่มากๆ น่าเอามาเป็นแบบอย่าง และต้องยกนิ้วโป้งให้เลยจริงๆ